สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมา แนะนำวิธีแก้ปัญหานะฮะ อันนี้นะฮะเครื่องร้อนนะฮะเครื่องเครื่องขึ้นแดงนะฮะ ตะกี้เครื่องมันขึ้นแดงนะฮะ แดงก็คือตัวนี้เลยนะเห็นไหม อันนี้เราก็ต้องจอดเครื่องก่อนนะจอดเครื่อง พักเครื่องให้เย็นก่อนนะ สักสิบนาทีก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดฝากระโปรงนะ อย่าฝืนขับต่อนะฮะ อ่า นะครับเมื่อเมื่อเครื่องฮีทนะเครื่องร้อนพอเราจอด จอดให้เครื่องเย็นแล้วนะฮะก็สักประมาณ สิบนาทีสิบห้านาทีนะฮะ เราก็มาดูเช็คหม้อน้ำนะ เช็คหม้อน้ำเนี่ยถ้าเครื่องยังไม่ค่อยเย็นสนิทเนี่ยห้ามเปิดเด็ดขาดนะเพราะว่า มันจะมีแบบ แรงดันไอความร้อนพุ่งนะฮะอาจจะพุ่งใส่หน้าได้ลวกมือลวกหน้าได้นะอันตรายมากนะฮะ ฉะนั้นก่อนเราจะเปิดหม้อน้ำเราจะต้อง ให้เครื่องมันค่อนข้างเย็นเย็นก่อนนะเย็นสนิทนะฮะ หรือไม่ก็อุ่นๆก็ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเรามีผ้าเราก็เอาผ้ามาคลุมนะ แล้วก็ค่อยๆเปิดนะหันหน้าไปทางอื่นนะไกลๆนะ แต่นี้เครื่องมันของผมมันเริ่มเย็นแล้วนะ อ่าแล้วก็ผมจะมาทำการเปิดเปิดหม้อน้ำนะเดี๋ยวผมค่อยๆนะค่อยๆเปิดนะ ระวังอันตรายนะ อืม โอเค ค่อยๆเปิดนะ โอเคอันนี้มันเริ่มเย็นแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมมาเช็คเช็คน้ำในหม้อน้ำก่อน หัวนี้น้ำ ค่อนข้างแห้งนะเพราะรถคันนี้มัน เก้าปีกว่าแล้วนะ หม้อน้ำอาจจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการเติมหม้อน้ำ การเติมหม้อน้ำถ้าเครื่องไม่เย็นสนิท ห้ามเติมเด็ดขาดนะ ยกเว้นถ้า เราเร่ง คือรีบจริงๆนะหรือมืดๆเนี่ยเราอาจจะมีวิธีนะ วิธีก็คือ เราจะต้องเปิดเครื่องแล้วค่อยๆเติมน้ำนะ ห้ามเติมน้ำโดย ไม่เปิดเครื่องเด็ดขาดเพราะว่า ฝาโก่งอาจจะโก่งได้นะ อันนี้กรณีที่น้ำน้ำขาดนะเราต้องเติมนะ อย่าลืมนะถ้าเครื่องไม่เย็นสนิทห้ามเติมเด็ดขาดแต่ถ้า เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจะเติมเราต้องเปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องไว้แล้วค่อยๆเติมน้ำโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดสตาร์ทเครื่องก่อนนะ โอเคนี่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ นี่ผมจะค่อยๆเติมน้ำนะ ค่อยๆหยอดนะ อย่าไปเททีเดียวหมดนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องฝาสูบนะ ค่อยๆหยอดน้ำลงไปนะ หน้าไม่ต้องไปชะโงก ตรงหม้อน้ำนะ เดี๋ยวบางทีมันมี แรงดันความร้อนขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะลวกหน้านะ เห็นไหม ค่อยๆหยอดทีละนิดนะ ก็พยายามเติมไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือกรณีฉุกเฉินนะ เดี๋ยวพอ พอมันวิ่งได้เข้าอู่ได้ปุ๊บเราก็ไปเช็คอีกทีนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันมันวิ่งไม่ได้ อันนี้คือ แก้ขัดก่อนนะ อย่าลืมเติมน้ำต้องเปิดเครื่องทุกครั้งนะฮะ สำคัญนะฮะ อันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะ รอไล่อากาศนิดนึง คือถ้าน้ำไม่พุ่งแรงๆเนี่ยแสดงว่าฝาสูบยังไม่โก่งนะ อันนี้ก็โชคดีนะ นะที่มันยังไม่นี่มากนะ โอเค เดี๋ยวต้องรอให้นายดูน้ำวนๆกันนะ แต่รู้สึกว่าหม้อน้ำอาจอาจอาจจะมีรอยรั่วนะเดี๋ยวต้องไปเช็คนะฮะ โอเคครับ พอเรียบร้อยก็ทำการปิดเลยนะ แล้วก็รีบหาอู่ใกล้ๆบ้านนะหรือทำการซ่อมต่อไปโอเคครับถ้าเกิดคลิปนี้พอมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ